ตรงนี้เป็นทางเข้าทางขึ้นกระเช้านะคะที่ราชคฤห์
ओए कोई बाप रे,
ลื
छीन लेगा,
มช็อตนี้ไป
मारेंगे हम थप्पड़ के छीनेगा।
ระหว่างทางที่เดินเข้าไปนะคะก็จะเจอลิงน้อยประปราย
Gotham Hotel
ลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวถ้ามาหยิบของในมือนะจะตีให้ คงจะตีมันทันหรอก หยิบแล้วก็วิ่งไปนู่นแล้ว
मस्त।
ด้านหน้าทางเข้าก็จะมีร้านอาหารนะคะ นั่งกินได้ราคาถูก อร่อยด้วย ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อตั๋วนะคะ ตั๋วที่นั่งกระเช้าอะค่ะ ยังไม่เปิด เปิด 2 โมง เดี๋ยวเราไปดูลิงกันก่อน ใครถามว่าลิงที่นี่ซ่าเหมือนลิงที่ไทยไหม ใช้ได้ค่ะ อาละวาดไปทั่วเลย คนที่นั่งพักอยู่เนี่ยนั่งไม่ได้เลย เพราะว่าระหว่างที่เขานั่งเนี่ยเขาอาจจะหยิบขนมหยิบของขบเคี้ยวหยิบ
हाँ
น้ำมะม่วงมากินอย่างเงี้ย ลิงก็จะมาฉกจากมือไปเลย
हाँ, बच्चा है।
โดยเฉพาะจากเด็กๆ
ไม่ช่วยก็ยุ่งอ่ะให้ไอยูถือยูถือไหมยูก็ไม่ถือ
ตรงนี้นะคะ เป็นทางก่อนที่จะเข้าไปกระเช้านะคะ คนก็จะนั่งรออยู่แถวนี้
देखो छोटा मंदिर, छोटा मंदिर उसको देखो, मंकी को
ก็จะมีลิงรบกวนเป็นระยะระยะ
छोटा बच्चा है वो। देखो नजदीक से देखो उसको, देखो कितने सारे हैं।
ไปดูนะ
Go close ना।
Little bit close ไปทางนู้นจำนันไปด้านนู้น ตรงนี้มันติดแก๊สมาห่วงโลกด้วย
ना पकड़ो ना।
ตัวนั้นก็มี under ใช่ไหมदेखो เฮ้ย dustbin แต่
हाँ जी, बहुत क्लोज ऐसे नहीं करना है ना, ऐसे।